สวัสดีค่ะแฟนคลับทุกคนของยายจา ไม่อันนี้ไมก้า พาม่วน <laughs> สิพามาเฮ็ดกินอีกแล้วเด้อจ้า แต่ติดตามเลยจ้า
สวัสดีครับ
เอาแต่ เฮ็ดหยังตาทอง
ตอนนี้สิมักปลาเข็ง ย่าง
ได้มาแต่ไสล่ะตาทอง
นี่เอามาข้างสาพี่น้องกันเลย
อืมพี่น้อง น้องสาวเด้อจ้าเด้อ เพิ่นให้เอามาเฮ็ดกิน
เกลือ เกลือใส่ก็เด้อพี่น้อง
อืม ให้เบิ่ง ให้เบิ่งเจ้าตัวใหญ่บ่ เออ ตัวใหญ่เนาะอืมปิ้งบัดนี้เออใส่เกลือแล้วก็ปิ้ง
ใส่เกลือแล้วเด้อพี่น้อง
อ่า บ่มีหยังกินหยังอยากกันเนาะอันนี้อันนี้แหละพี่น้องให้อันนี้แหละพี่น้องให้กิน พี่น้องเอ้ย กับตาทองสองคน เฮ็ดหยังใส่หยังอีกเท่า
อุ้ยใส่ใส่ผงเม็ด
อืมเขาให้เขาให้ใส่ผงอยู่นะ
น้อยๆอุ้ยใส่มันแสบตัวเข้มมันแหละเนาะ
ไม่ค่อยใส่แต่เกลือติเท้า
เอ้ยครับอุ้ยใส่จังซี่แล้ว อ่า อุ้ยก็ดูพี่น้อง อุ้ยตายแล้วเนาะนี่นะอุ้ย ที่จะมีเด็ดๆอยู่
โอ้ย ตาทองก็ใส่ไว้ก่อน ใส่ไม่ปิ้งลงไป พี่น้องเอ้ย ยายก็จังสี่แหล้วชีวิตตายายสองเฒ่า หลานก็ไปโรงเรียนมืด หากินหาอยาก จังสี่แหล้วเขาให้ก็เอามากิน เขาบ่ให้ก็กินบ่พริกถั่วเก่าเลยพี่น้องเอ้ย
เนี่ย อุ้ย
โอ้ยตัวใหญ่ น้องสาวเขา เอามาจากทางไหนบ่มาให้
นั่นกูหักว่า
ยังเฒ่า
โอ้ย
หมูหมูซีซีแน่บ่ได้
จมหยังแบบเนาะพี่น้อง คันว่ามีข้านก็บอกว่าพี่
<laughs> จังไหนก็เบิ่งยายเด้อทุกคน จักยายสิเฮ็ดหยังเนาะ ไปทางใดก็บ่ได้เนาะ ไปไร่ไปนาก็บ่มีหนนาให้
อย่าอย่า
ในเขา
อย่า
มีแต่นาคนอื่น ไปเร็ว เฮ็ดแต่นาเสาเขากินแหละพี่น้องเอ้ยจังซี่แหละ อืมคันบ่เฮ็ดนาเสาเขากินก็บ่ได้กิน อืม งามดีเนาะพี่น้องงามดี มากินในยายเด้อจังหน่อยนี่ ยายกิน กับตาทองสองคน เจยเอ้ยมากินในยายเด้อเจยพี่น้องแฟนคลับทุกคนจังหน่อยนี่
ล้างหม้อ
<laughs> ลูกหลานก็ไปโรงเรียนเมิด
ล้างหม้อ
พี่น้องเอ้ยยายก็อยู่จังซี่แหละก็ตาทอง
อย่างมันสิสะอาด
ล้างถ้วยล้างจานอยู่จังซี่แหละเฒ่าเอ้ย หากินไปตามคนเฒ่าคนแก่ไป <laughs> มันบ่ม่วนก็เบิ่งยายแน่เด้อ ชีวิตของยายเป็นจังซี่แหละชีวิต บ้านนอกคอกนาบ่มี หยังกินดอกเขาบ่ได้ไปหาแล้วนอกจาก นอกจากสาวเจยกับลูกวิทย์หาเห็ดมาให้กินนี่มันก็ไปใกล้มันก็ไปบ่ได้เนาะ พุ่นเห็ดหลายๆจังสิได้ไปนำเพิ่น <laughs> เฮ็ดกิน
เป็นบ่พี่น้อง ก็เมื่อย มื้อนี้สิกินของแซ่บเด้อทอด ปลาเข็ง
เพิ่นเอามาฝากที่เฒ่า
ได้กินปลาเข็ง ได้กินปลาเข็งยัง
พี่น้อง พี่น้องเอามาฝากเพิ่นก็เออเด้อพี่น้องเอ้ย
อยู่จ้าพี่น้องเอามาผักเนาะ
เขาเรียกต้นของเขามาฝากก็เออใส่พรใส่เด้อพี่น้อง ก็สิได้กินข้าวแซ่บพุ่นนะ
มาได้และเว้ยจะได้กินของแซ่บล่ะ มากได้นี่ โตใหญ่ๆนี่ มาไว้เลย หาเห็นเลยที่ไล่ไว้เต็มกระตา
อ่า
เอามา
มาหมดซุคนเลยพี่น้องเอ้ย
มาเชิญเจอเมื่อทุกคนเลย
เออซึ่ง
แฟนคลับแฟนยังนั่นล่ะ
เป็นแฟนทุกคนพี่น้องเอ้ยสิมากินมาอยากกะยายกะตาเด้อยายเว้ายายเว้าบ่เป็นดอกโอสมสาเบิ่งยายแน่
ยายว่ามันมันได้พี่น้อง เราว่าสองคำแล้วก็มาฮ่าฮ่าฮ่าเราว่า เหลือง
กำลังเหลืองกำลังงาม
กำลังเหลืองแล้วล่ะพี่น้อง
แซ่บบัดนี้แหละยายบัดนี้
ใจเย็นๆ
บุญปากยายมีแล้ว
ใจเย็น
<laughs> คันหมู่เพิ่นบ่มาให้กินก็บ่ได้กินเนาะพี่น้องเอ้ย สุกหรือยังตาทอง
ๆยังอยู่พี่น้องเอ้ย ยังอยู่
อืมยายหิวแล้วได้
มีแต่ข้าวก่อนยายเอ้ย
ให้เบิ่งเท้าให้เบิ่ง
กะเบิงที่เรา ก็อยู่น้ำไผ่นี่แหละอย่างห้วนห้อยห้อย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาเอามาเอาคนละโตเด้อพี่น้องเด้อ เอาคนละโตเด้อนี่ งาม สุกแล้วโอ้ย
สุกแล้วเด้อพี่น้อง ตอนนี้สิเอาออกล่ะ
ออกไปกินข้าวกับยายเด้อ
นั่น ติดดีเนาะ
อืม มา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 แบ่งคนละตัว เด้อพี่น้องมาเด้อ นี่
อ่า
คนบักพริกบ่ต้องตำเสียหอมกินแบบนี้เลยติเฒ่า
เอาสดๆจังซี่เลยพี่น้อง
อืม ใส่บักพริกลงไป
เปิดชูรสคนน้อยๆผงผงเม็ด ก็
ใส่น้ำปลา นิด
โอ้ยคักบ่ได้ น้ำปลา
นิดลงไป กินสองตัวก็ได้ดอกแบ่งเจย แล้วก็แบ่งแผ่นครับกินสองตัวก็บ่มือดอก
อ่าพอแล้ว
จ้า นี่กินกับบอกกินกับปลาแดกสวยเก่าก็ได้ดอกพี่น้องเอ้ย เขาบอกพริกตัวนี้ก็แกง ยายบาทเอามาให้เขาไปใส่บาทมา เออยกเข่าล่ะเอามาเฮากิน
โอ้ยหลงทับบวง
มาเด้อพี่น้องมาเด้อยายสิกินอ่าง
นั่งลง ว่าหลงอีหยังอีหยังบุ
กินมากินกับยายเด้อแซ่บแซ่บเลย
ทับบวงกับหาคันหนึ่งกับบ่มี
จ้ะ บ่มีหยังเฮ็ดก็เฮ็ดให้เบิ่งให้อันนี้ไปสั่นแหละ ถ้าเบื่อยายเถอะ อุ้ยเฮีย ยายสัน
อืม
ตัวนี้เขาเอิ้นหยังต้มยำจริงนี่ อ้าวเจ้ากินตัวนี้ กินได้ อ้าวกินด้วยกันนะกินเลยเขาเอ้ย
อืม
มาเด้อพี่น้องยายกินมือเด้อ
บ่กินมื้อสิกินหยังเนาะพี่น้อง
จิ้มจิ้ม
เอาซ้อนขึ้นมากินสิกินได้
ไข่บ่ อุ้ยเขาสิแกะจะได้บ่แกะข่อยในเตาโอ้ยโอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนอืม มัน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  แล้วเขาแกะจังได
เฮ้ยมีแต่มือเปล่า
แกะจังไดล่ะ โอ้ย อ้วนไปกินปลาตัวใหญ่กับมึงแกะเนาะพี่น้อง โอ้ย โอ้ยฮ้อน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  กินอันนี้มันก็แซ่บได้เท่าแม่นบ่ ฮ้อนฮ้อนมาเด้อพี่น้องโอ้ย คำนี้ในเท้า คิดเพิ่นมึง อืม มันยังไม่แซ่บแซ่บ เดี๋ยวไปต่อ
แซ่บ
นี่ว่า อืม อืม อืมอืม ป้า มันดีมันพี่น้องแซ่บ
มางามๆครับ
แต่โคตรขาวบ่ได้ โอ้ยแซ่บเด้พี่น้องมาเด้อมามาทุกคนมาเด้อมากินกับยายเด้อ
แซ
อืม่
บ มันยังบ่ยังนี่ยัง นี่อยู่
เอามาให้อีกแน่เด้อพี่น้องเอ้ย อืม ก็เด็กตัวเก่าเจ้าเลย
ปลาร้า แต่แกะเนี่ยก็มีแห้งเลยปลาร้า
แซ่บแซ่บแซ่บ
อีสานบ้านเฮาบ่ขาดแต่ปลาร้าแหล้วเนาะพี่น้อง
อ๋อเหรอ อืม อืม ที่มาแต่มาแกงเขา อารมณ์ประมาณนะ แซ่บแซ่บเด้อพี่น้องแซ่บเด้อ ไข่มันนะ
ท้องก็ท้องนะพี่น้อง ลงมือเลย
เจ็บเจ็บ อืม เดี๋ยวพี่จะเอาเขาไปก่อน อืมไข่มัน พี่น้องด้วยไข่มันเบิ่งเอาเดิน อืม อืม
บอกกินแต่ใต้แล้วเนาะพี่น้อง ใหญ่
ข้างไปกันฮึบฮึบเลย โอ้ย เดี๋ยวบ่ละเท้า มาเด้อพี่น้องมา
แซ่บ แซ่บแบบนี้ ติดมันแต่แซ่บ
อุ้ย
มัน
มา อืม ลูกๆคน กินกับยายเด้อ เอื้อ มา
แซ่บมาเลยพี่น้อง
เสียบ
ปากเหงือกมัด อเมริกาลิปสติกกับมัดเลยลิปสติกมันเลี่ย
เหมือนเลย ของเขา ถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าเด้อ กดคอมเมนต์นำ กดตะไคร่นำ รักยายอย่าเบื่อยายเด้อ รักยายตลอดไปเด้อทุกคนเด้อ สวัสดีค่ะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ
กำลังแสบอยู่พี่น้อง สวัสดีครับ
จักนาทีบุญเนาะบ่ฮู้เลย